The Master Running Club ครับ วันนี้ ตี 2:41
เหลืออยู่2หน่วย
ไอ้เหี้ย ปกติเขา ยิ่งวิ่งคนยิ่งเยอะ ของเรายิ่งวิ่ง
คนยิ่งน้อย
คนยิ่งน้อยไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามากับงาน Super Sport 10 ไมล์ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก
ใหญ่
ไป เจอกันที่งานทุกคน คืนนี้เรานอนที่นี่นะครับลีโน่ ตื่นเช้าตี 3:30ไปวิ่งนะครับ วิ่งเสร็จ6 โมงเช้ากลับมานอนนะครับ 11 โมงครึ่งเช็คเอาท์นะครับบ่ายโมงประชุมที่ สยามปทุมวัน ยังไง เอาเลยครับ บรรยากาศยามเช้ามาแล้วเราอยู่ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ตอนนี้ ตี 2:54นะ เวทีคนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาด้านนี้นะฮะ งานวิ่ง ใจกลางเมืองนะครับ ที่ทำให้ ทุกคนต้อง รีบวิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่า6 โมงเช้า
เดี๋ยวรถติด
แต่ว่ามันวันอาทิตย์ไง
ใช่
วันอาทิตย์ก็โอเคสบายๆนะครับ6 โมงเช้าก็ ยังเพลินๆกันอยู่นะครับ เราไม่ต้องวอร์มต้องแวมอะไรเยอะแยะนะฮะเรามัน นักวิ่งคอนเทนต์อยู่แล้ว
ในช่วงเวลานี้นะครับผมที่บริเวณด้านหน้าจุดปล่อยตัวนะครับ
ในการบิวนักวิ่ง
นาฬิกาเขาจับช้านะทุกคนจริงเขา
อย่าออกอย่าออก
เริ่มไปแล้ว
ไม่ได้บอกเขาบอกเราเนี่ยแหละ
Boost Energy นะฮะโชคดีนะครับผม
โอเค
อย่าสนใจการแข่งขัน
เริ่มแล้วครับ10 ไมล์
ว่าจะชนะหรือแพ้จงแน่วแน่กับของกิ้นหลังเส้นชัย
ชาๆเบาๆตามสูตร เหนื่อยไว้เหนื่อยก็รอกัน แค่นั้นแหละ ไปครับราชประสงค์ผ่าน วาดอร์ฟแอสโตเรีย
เราจะออกไปนู้นก่อนเนาะ บางคนแม่งเพิ่งเลิกเที่ยวไป
700 เมตรครับผ่านเซนต์รีจิสมาแล้ว
คนประชาชนยัง
จานหมูยัง
เรียบอยู่นะ
นุ่มๆฮะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราหนีออกจากประชาชนเอง ด้วยการไปเดินบนฟุตบาท
ให้เขาไปกันก่อน
นี่ถ้าวิ่งเหมือนอีธานฮันเนี่ยของเขาที่หนึ่ง แม่ง
สับอย่างเดียว
วิ่งทุกมาก วิ่งกระทั่งวิ่งตามรถ
เร็วเกิน
1.4 โลครับ มา
สวนลุม
เลี้ยวตรงสวนลุม หลังสวนนิดนึง
กลางสวนแวะดูอะไรนิดนึง
เพราะว่าระยะมันขาด
อ๋อ
2 กิโลครับ ยังอยู่ข้างสวนลุมอยู่ ยังไม่พ้นไฟแดงฮะ เส้นที่ ราชดำริ
คนจะออกกำลังกายเส้นนี้
นะ ถูกต้อง ตอนนี้2 กิโลกว่ายังไม่เห็นน้ำนะตอนนี้ <laughs> มีไหม จุดน้ำแรกทุกคน 2.6 ไม่น่าเชื่อ
เอาเรื่อง
ไม่ซ้อมนะเนี่ย แต่ก็ไม่ไหวแล้ว
น้ำก่อนเติมน้ำก่อน
เติมน้ำกันนิดหนึ่งทุกคน 2.6 กิโล กิโลที่3ตอนนี้เราอยู่กันที่ ถนนพระราม 4แล้วทุกคน ด้านข้างสวนลุมอีกฝั่งหนึ่ง ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ที่มีปัญหาเรื่อง กงสีอยู่ตอนนี้ <laughs> ดูสิ
อะไรข้าสาทร
ไม่รู้เขาจะให้ไปทางไหน ลองดูแล้วกัน เป็นงานที่เราไม่ได้ดูนะว่าเขาจะให้วิ่งไปทางไหนทุกคน ตามเข้าไปพวกลากมากไป ตอนนี้แยกสาทรนะ วันแบงคอกแล้ว กับ 3.6 กิโล ชิดซ้ายวะ ที่มันแคบนะฮะ
ครับ
ไม่มีน้ำท่วมขังด้วยทุกคน
ต่างประเทศ
วันแบงคอก
กิโลที่ 3.5 ใช่ไหม 3.6
3.7 แล้ว 3.8 แล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ผ่าน เม็ดพาร์ค โรงพยาบาล จะแวะเลย
แล้วเข้าโรงพยาบาลไปเลย
<laughs> เพราะว่า โอ้โหครับคนตอนนี้คือพอช่องมันเล็กเนี่ยก็ นักวิ่งก็จะแออัดกันนิดนึง
เพราะคนวิ่งเยอะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราได้2 ไมล์แล้ว
2 ไมล์แล้ว ขาดอีก8 ไมล์เอา
ขาดอีก8นิดเดียว ขยุงขยุงเข้าไปเรื่อยๆอะไรอ่ะ
นี่ป่ะเจออะไรที่พัก
อ๋อใช่ เจอคุณทวีวงศ์นะทุกคน สำหรับแฟนคลับ สายอัมเวทุกคนก็จะรู้จักคุณทวีวงศ์ นะครับเจ้าของ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวตอนบ่ายก็ให้นี่ต่อใช่ไหม
<laughs> เป็นเจ้าของห้องเย็นนะที่ผมแบบฟัง การทำธุรกิจของแกแรกๆเลยนะฮะก็ยังแข็งแรงอยู่ฮะตอนนี้น่าจะ70กว่าแล้ว
จุดน้ำจุดที่2ครับ
4.8
4.8 แถว คลองเตย
ใกล้ละใกล้จะเลี้ยวเข้า
ล้างตาสักนิดนึง อากาศมันร้อน
สั่งที่มุก
ไป
เรียกว่า
กิโลที่5ครับแยกคลองเตย
534แยกคลองเตยแล้วก็ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ไม่ต้องไปวนฝั่งนู้นหรอก
ไม่ให้วิ่งฝั่งนี้ด้วยนะ ไม่วิ่งฝั่งนี้
เขาว่าแปลกๆใช่ปะ ทำไมให้วิ่งขวา อ๋อ
ขาแรงอยู่ฝั่งนู้นกันหมดแล้ว
พาไปชมสะพานนี่เอง เอาเรื่อง
เอาไป
ครับกิโลที่6อยู่ศูนย์สิริกิติ์ กำลังมุ่งหน้าไปช่องนนทรี
เฮ้ย หัวบ้า
กำลังขึ้นสะพานข้างหน้านะครับ ขึ้นไป ช่องนนทรี
ขาแรงฝั่งนู้นหมด
ขาแรงขาแรง ข้างหน้าจะเป็นจุด ให้น้ำ
แล้ว
จุดที่3
เบรกเสมอ
ไปต่อครับจะผ่านแล้ววันนี้ โห
ซ้อม
ดนิดนึงซ้อมเทลนิดนึงนะครับ
เขาว่าทับช้างเหรอ ไอ้เหี้ยกู
เอาเรื่องอยู่นะ
กำลังรู้สึกว่าโพคาริ30เนี่ยเดี๋ยวกูขายบิ๊บลง15เนี่ย
ชิว เอาเรื่อง โอ้ดู
เหนื่อยแล้ว
ให้มาวิ่งบนสะพานอีก
กูไม่ใช่รถโฟร์วิวด้วย ตอนนี้เราอยู่บนสะพานที่เขาปิดมานานแล้วตรงศูนย์สิริกิติ์นะ แล้วก็ ตรงนี้พอข้ามไปเนี่ยมันก็จะไปลงที่ไหนนะนาคนิวาส
ไปลง นราธิวาสช่องนนทรี
นราธิวาส ครับเดี๋ยวเราไปแวะกินหัวปลาแป๊บนึงนะ
หัวปลา
แล้วก็กลับมากิน ปูอบนิดนึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาไปอโศก
แต่เส้นนี้ก็สำหรับคนแบบสมุทรปราการ กับสมุทรปราการกับฝั่งธน
หรือ จะไปฝั่งไอคอนสยามนะฮะ
ใช่
ไปลงอะไรอย่างนี้ก็
ถูกต้อง
ปิดไปนานเส้นนี้ปิดไปนาน นะครับแล้วก็เพิ่งมาเปิดจริงๆจังๆตรงนี้ก็ ช่วยลดความแออัดของประชากรรถได้
ถูกต้อง
กล้องกลับมาที่ main camera อีกหนึ่งครั้งครับแสดงว่าตอนนี้ถึง8 กิโลแล้ว เฮ้ย ครึ่งทางแบบ ฉ่ำๆตอนนี้1 ชั่วโมง 11 นาที โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูจากคาดการณ์แล้วก็2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง กำลังสวย
เลยนิดหน่อย
นิดหน่อย
ตามสภาพ <laughs> อยู่ที่ว่าสภาพเป็นยังไง ในตอน ขึ้นในนี่แหละ
ใช่
ขึ้นสะพานนี่แหละนะฮะ
ขึ้นลงลงอยู่เนี่ย
ก็ บรรยากาศวันนี้ก็คือ ช่วงถนนพระราม 4เนี่ยจะแคบๆหน่อย
ใช่
ใช่ไหมก็คือแบบ มันยังมีรถวิ่งอยู่นะทุกคนก็คือตื่นกันเช้ามาก
คน
โอ้โหแบบ ตื่นกันมาขับรถหรือบางคนเพิ่งเลิกงาน
เพิ่งเลิกกินเหล้า
เพิ่งเลิกกินเหล้าก็เรียกว่าคืนวันเสาร์
วันเสาร์
นะก็ไปดงไปดื่มไปอะไรกันมานะครับก็ กลับตี 3
พวกเราก็เพิ่งออกกำลังกาย
<laughs> พวกเราก็ มาหาทำนะฮะ
ควรนอน
16 โล <laughs> ใช่
ควรนอนแล้วตอนนี้
ก็คือวันนี้ก็คือวิ่งเสร็จก็คืออาบน้ำนอน
คือหลับปุ๋ยแล้วตอนนี้
จะ9 โลแล้ว ลงสะพานไปกลับตัว เราฝั่งเราเขาวิ่งเทรลกันอยู่นะ <laughs> ฝั่งโน้นทางขึ้น
เอาเรียกว่าอะไร downhill อะ
10 กิโล
นะ
1 ชั่วโมงครึ่ง ตามสูตร อีก 5 กิโลขอชั่วโมง
ขึ้นอีกแล้ว
ปกติเราเข้าเส้นชัยแล้วนะตอนนี้
ฮะใช่ปกติ
ปกติเราเข้าเส้นชัยแล้ว
คือจบนอนแล้ว
นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วต
หาอะไรกินแล้วตอนนี้
อนนี้คือยังเดินอยู่
แต่มันอันนี้มันคือ10 ไมล์ที่แรกในกรุงเทพไหม
ใช่น่าจะเป็นครั้งแรกไม่เคยวิ่งเหมือนกัน
ใช่ไหม เออ
12 ไมล์แล้วตอนนี้ทุกคนเรา กลับมาสู่ถนนพระราม 4นี่ปาร์คคิว ตรงนี้
ยอด
เมดพาร์คนะครับก็ กำลังจะลงไป
อโศก
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันซ้ายมือ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทำใหม่ซะสวยกริบเลยนะ
รามาเห่าไปเลย
ก็ ลองนึกภาพง่ายๆก็คือการที่เราจะต้อง วิ่งจากศูนย์เศรษฐกิจไปเซ็นทรัลเวิลด์ฮะทุกคน <laughs> แค่คิดถึงก็ เมื่อยตะปอมละตอนนี้ กำลังจะถึง แยกอโศก แยกแห่งความมหันตภัยของ กรุงเทพมหานคร
ใช่แล้ว
ในวันที่ ทำงานนะครับแยกอโศกนี่ถือว่าเป็น one of the best ของไทยแลนด์เลย
สุดยอดที่สุด
แต่ป้ายนี่ก็บอก Bangkok ชีวิตดีๆที่ลงตัว ติดแม่งตั้งแต่เศรษฐกิจยันนู่นอ่ะ รัชดา
อยู่กันตรงนี้แหละ รวมตัวกันอยู่ตรงนี้
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
เนื้อจะเป็นสวนเป็นจักริติใช่ไหม
นี่เสี่ยหมูมาวิ่งซ้อมบ่อย วิวสวยนะครับใครอยู่
แถวนี้
โซนนี้ ก็จะได้วิวสวนเบญจ สวนใจกลางเมืองอีกหนึ่งอัน อยู่ จตุจักรก็จะได้สวนจตุจักร อยู่หลังสวนก็จะได้สวนลุม
จัดไป แยกอโศกแล้วครับ14 โล ใช่ไหม
แค่2 โลหน่อยๆ
2 โลครับ จากอโศกไปเซ็นทรัลเวิลด์ โลที่15ครับ อยู่แถวนานานะ JW Marriott
ถิ่นเลย
นานาข้างหน้าเป็นเพิงจิต มาอีกโลนิดๆจะ mission complete ละ
Welcome to Thailand ที่นานา
นานาอยู่ข้างหลังเขา นู่น ชาวต่างชาติมาก็ต้องมาที่นี่อันดับแรกนะครับ
ลงพร้อมพงเดินย้อนกลับมาอโศกนานา
ไปกันต่อ ใช่แล้วครับอีกนิดเดียว
เอมบาสซี่อยู่ขวา ซ้ายวิทยุ นะครับแล้วก็ 98 Wireless สถานทูตต่างๆไว้ครับ
แค่สุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้ เอาเรื่อง
ขาจะหมดแรงแล้ว
เป้าหมายอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยว
แยกราชประสงค์ใช่ไหม
ราชประสงค์
ราชประสงค์
เดี๋ยวเราจะผ่าน
ได้แล้ว
โรงเรียนที่ สาวๆมัธยมน่ารักที่สุดระดับต้นๆของประเทศไทย นะ
มาครับ สุดท้ายแล้ว go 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 go
เขาปรับเวลาแล้ว
ไทยแลนด์ครับคุณเมธีโรจนสุทธิครับขอบพระคุณครับ
เฮ้ย ก็
ลำดับต่อไปครับจะทำการประกาศและก็มอบรางวัล
snack dessert food
โดยที่ได้รับเกียรติจากคุณวิยดา
ครับเข้ามามีอควาฟิน่านะฮะ เดี๋ยว ขออควาฟิน่าหน่อย อ่ะพกแค่ ข้าวมันไก่กับเกเตอเรดมาเท่านั้นนะครับทุกคน โอ้หน้าสดใสเลยออกกำลังกายตอนเช้า นะ
ไปนะ
หน้าสดใสเลยออกกำลังกายตอนเช้าตอนนี้ นะก็ เดี๋ยว งานนี้10 ไมล์ อะไรอ่ะ
เหงื่อ
ลืมซอฟ
มันเหงื่อแล้วมัน
<laughs> มันเป็นไงฮะ10 ไมล์นี่มันคือแบบ
เอาเรื่อง
สิวๆนะ ชิวๆสนุกสนุกนะครับทุกคน
ชิว
ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนมาให้ดูนะครับก็คือวิ่งรอบเมืองแบบเมืองจริงๆ เมืองเลยแบบมึงไม่มีโอกาสที่จะ
เมืองเลย
มาวิ่งในเมืองแบบนี้ได้อีกแล้วนะครับ
ใช่
ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ อย่าลืมฝากติดตามด้วยกิจกรรมนะครับเราไปวิ่งงานไหนอีก The Master
ใช่ครับ
Running นะฮะตอนนี้ก็ลาไปก่อนทุกคนขออนุญาตไปนอนก่อนเดี๋ยวประชุมบ่าย <laughs> บ๊ายบาย